ເອົາ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ກະຊິມາເລົ່າເລື່ອງສູ່ຟັງເນາະ ເລື່ອງທີ່ຂ້ອຍຂັບແທ๊ກຊີເນາະ ແລະມີຜູ້ຍິງຊວນໄປໂຮງແຮມເນາະ ດຽວຊິມາເລົ່າສູ່ຟັງ ຖືວ່າແຊປະສົບການ ເລົ່າສູ່ຟັງເພື່ອຄວາມບັນເທີງເນາະ ຖືວ່າປະສົບການຄັ້ງໜຶ່ງໃນຊີວິດວ່າຊັ້ນຊະ. ຄຳເຕືອນເດີ້ ຄລິບນີ້ເດັກນ້ອຍອາຍຸຕ່ຳກວ່າ 18 ປີ ບໍ່ຄວນເບິ່ງ ບໍ່ຄວນຟັງເນາະ ເຖິງວ່າຟັງກໍຕ້ອງມີຜູ້ປົກຄອງຟັງນຳ ເນື້ອຫາຕໍ່ໄປນີ້ອາດມີຄວາມຮຸນແຮງ ບໍ່ເໝາະສົມໃນດ້ານພຶດຕິກຳ ຫຼືວ່າເພດ ພາສາອີ່ຫຍັງຕ່າງໆເນາະ ຕ້ອງໃຊ້ວິຈານໃນການຮັບຟັງຮັບຊົມເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ມາເຂົ້າເລື່ອງເລີຍ. ຕອນນັ້ນຂ້ອຍຂັບແທ๊ກຊີເນາະ ກະເວລາປະມານ ຂ້ອຍອອກລົດຕີ 5 ຂ້ອຍຊິເອົາເລື່ອງທີ 1 ก่อน ເລື່ອງຜູ້ຍິງເປັນຄົນເຖົ້າ ອາຍຸປະມານ 50 ກວ່າ 50 ກວ່າ ປະມານ 54 55 ພຸ້ນແຫຼະເນາະ. ຂ້ອຍຊິເອົາເຄສແລກກ່ອນ. ຂ້ອຍແລ່ນລົດມາຈາກວົງວຽນໃຫຍ່ ມຸ່ງໜ້າຊິໄປຝັ່ງທົນ ໄປບາງແຄເນາະ ກ່ອນຮອດສີ່ແຍກທ່າພະ ຂ້ອຍແລ່ນມາປະມານຮອດພີກະເສມຊອຍ 5 ນີ້ແຫຼະ. ຫຼັງຈາກເຮົາແລ່ນມາ ກ່ອນຊິຮອດຊອຍ 7 ມັນຊິມີສະພານຂຶ້ນຂ້າມແຍກເນາະ ຖ້າເກີດຜູ້ໃດຮູ້ຫັ້ນນະ. ແລ້ວຂ້ອຍບໍ່ຂຶ້ນສະພານ ຂ້ອຍໄປໃຕ້ສະພານ ຂ້ອຍຊິໄປຕິດໄຟແດງຢູ່ລຸ່ມ. ພໍດີມີຜູ້ຍິງຜູ້ໜຶ່ງໂບກລົດຂ້ອຍ ຜູ້ຍິງໃສ່ເສື້ອ ກະເສື້ອທຳມະດານີ້ແຫຼະ ແຕ່ວ່າເສື້ອເປັນຄໍແບບນີ້ແຫຼະເນາະ ແລະໃສ່ຕະເກີດສີດຳ ໃສ່ແວ່ນຕາ ໃສ່ຕະເກີດເຂີນໂລດແຫຼະ ໂບກລົດຂ້ອຍ. ພໍໂບກລົດຂ້ອຍປຸບ ຂ້ອຍຈອດ ຂ້ອຍຖາມວ່າໄປໄຫນຄັບ ເພິ່ນວ່າໄປໂພສາມຕົ້ນຄ່ະ ເພິ່ນວ່າ. ຂ້ອຍເລີຍວ່າ ອໍ ໄດ້ຄັບ ຂຶ້ນເລີຍຄັບ. ມາຫຼັງຈາກລາວຂຶ້ນລົດຂ້ອຍແມ່ນບໍ່ ຂ້ອຍຕ້ອງກັບລົດເດ້ ເພາະວ່າໂພສາມຕົ້ນມັນຕ້ອງຍ້ອນສອນໄປທາງວົງວຽນໃຫຍ່ພຸ້ນ ເຮົາຊິເຂົ້າຊອຍ 10 ກໍໄດ້ ໄປທາງລັດ ບໍ່ ຫຼືວ່າຊິໄປວົງວຽນໃຫຍ່ ເຂົ້າແຍກບ້ານແຂກກໍໄດ້ນະ. ມາຂ້ອຍກັບລົດປຸບ ຂ້ອຍເລີຍຖາມວ່າໄປທາງລັດໄໝ ເພັດກະເສມຊອຍ 10 ເດ້ ຫຼືວ່າຈະໄປທາງແຍກບ້ານແຂກ ໄປທາງໄຫນກໍໄດ້ ແລ້ວແຕ່ໜຸ່ມ ເພິ່ນວ່າ ໄປທາງແຍກບ້ານແຂກກໍໄດ້ ເພິ່ນວ່າ. ມາຂ້ອຍກໍແລ່ນລົດໄປ ສັກພັກໜຶ່ງເພິ່ນເວົ້າຂຶ້ນມາວ່າ หนุ่ม ช่วยป้าอะไรสักอย่างได้ไหม ເພິ່ນວ່າ. ຂ້ອຍເລີຍວ່າ ช่วยอะไรครับ คือว่าตอนเนี้ยแฟนป้าตายไปนานแล้ว ป้ายังไม่มีอะไรกับใครเลย ป้าอยากมีอะไร ເພິ່ນວ່າເດ້ ໝາຍເຖິງຢາກມີເພດສຳພັນ ว่าตอนนี้ไอ้แฟนป้าตายไปนานแล้ว ป้ายังไม่มีอะไรกับใคร ช่วยป้าหน่อยได้ไหม ເພິ່ນວ່າ. ຂ້ອຍເລີຍວ່າ จะช่วยยังไงอะ เข้าโรงแรมกับป้าหน่อยได้ไหม ໂອ້ ຂ້ອຍເລີຍວ່າ ไม่ได้หรอก ຂ້ອຍເລີຍວ່າ ไม่ได้หรอก ผมไม่เอา ຂ້ອຍເລີຍວ່າ ผมก็ทำงานอยู่ มันไม่ได้ เดี๋ยวมันซวย ຂ້ອຍເລີຍວ່າ ช่วยป้าหน่อยนะ ช่วยป้าหน่อยนะ ມາດຶງແຂນຂ້ອຍ ດຶງຄໍເສື້ອອອກໃຫ້ເບິ່ງ ให้เบิ่งนมบาด โอ้ ไม่เอา ไม่เอา เขาว่า อุ้ย ป้าไม่สวยตรงไหน ป้าไม่สวยตรงไหน ช่วยป้าหน่อยได้ไหม คือตะเกิดขึ้น ให้เบิ่งขา ให้เบิ่งเกงใน เนี่ย ดูของป้าดิเนี่ย น่าเอาไหม น่าล่อไหม อีหยัง โอ้ คนว่า ไม่ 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 ข้อยตบรถเขาข้างทางเนาะ ข้อยตบรถเขาข้างทาง ข้อยเลยบอก ป้าไม่เอา ไม่เอา ไม่เอา ลงไปเลย ลงไปเลย ช่วยป้าหน่อย ช่วยป้าหน่อย ป้าไม่เอาตังค์เธอสักบาทเลย เพิ่นว่า ถ้าเธอเข้าโรงแรมกับป้า ข้อยว่าไม่เอา ไม่เอา ไม่เอา ลงไปเถอะ ลงไปเถอะ บาดนี้หลังจากหั้นแล้วเด้อ ข้อยว่าลาวเป็นมิจฉาชีพ ลาวเว้ากับข้อยตอนที่ว่าอยากให้ข้อยซอยลาวแบบว่ามีเพศสัมพันธ์นะ ลาวว่าสิบ่เอาเงินจักบาทเลย และให้ไปเข้าโรงแรมหม่องวงเวียนใหญ่ฮะ หม่องเขาขายโตฮะ ก็ข้อยสิคิดว่าลาวเป็นมิจฉาชีพบ่ หลังจากข้อยไล่ลาวลงรถแล้วปุ๊บ ลาวมาขอเงินกับข้อย ถ้างั้นป้าขอตังค์หน่อยได้ไหม สัก 100 เพิ่นว่า ข้อยเลยบอก ไม่เอา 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 ป้าไปเถอะ ไปเถอะ ไม่เอา ไม่เอา ได้ไปกว่าอีก ถ้างั้นป้าขอ 10 บาทแล้วกัน เพิ่นว่า ป้าขอ 10 บาท 10 บาทข้อยก็บ่ให้ ข้อยอารมณ์เสีย ข้อยบอกไม่เอา ไม่เอา ไปเถอะ ไปเถอะ ข้อยก็ตั้งวิ่งรถตอนเช้าอยู่ดอก ข้อยบอกไป ไป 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 ผมไม่ให้ ผมไม่ให้ ข้อยก็ไล่ลาวลงรถ ข้อยก็วนรถออกไปหาเงิน มื้อนั้นซวยเบิดมื้อ บ่ได้เอาค่าเช่า โอ้ย จะเป็นลาวเฮ็ดข้อยคักเลย แบบ ผู้ใดที่เคยขับแท็กซี่ สมมุติว่าพี่น้องคนอีสานนี่ หรือว่าคนใดก็ตาม ถ้าเกิดขับแท็กซี่แถวนี่แหละ แถวฝั่งธนนี่ แถวเพชรเกษม แถวท่าพระ แถววงเวียนใหญ่ พวกนี้ เพราะว่าหลายคนต้องเจอป้าคนนี้เนาะ นี่ป้าคนนี้ นี่เคสที่ 1 เนาะพี่น้อง ข้อยสิมาเล่าเคสที่ 2 สู่ฟังบัดนี้ เคสที่ 2 นี่ข้อยเจออยู่ถนนจรัญ จรัญก็แล่นตรงมาก็เป็นสี่แยกท่าพระคือเก่าเนี่ย ข้อยข้ามมาจากถนนวงศ์สว่าง วงศ์สว่าง ข้อยข้ามมาสะพานพระราม 7 พอข้อยข้ามมาปุ๊บ มันสิเป็นถนนจรัญ เลยโรงพยาบาลยันฮีมาจักหน่อย เลยโรงพยาบาลยันฮีมา มีผู้หญิงผู้หนึ่ง อันนี้อายุประมาณ 20 กว่าปี หรือ 20 กว่าปีนี่แหละ บ่ฮอด 30 ดอก 20 กว่าปี อุ้มลูก ลูกแบบกำลัง 6 เดือนหรือ 8 เดือนนี่แหละ ลูกผู้ชาย อุ้มลูก ผู้หญิงคนนั้นน่ะอายุประมาณ 20 กว่าปี ขาว อวบ งามโลด อย่างงามโลด ผู้หญิงนะ อย่างงามโลด โบกรถข้อย อุ้มลูก ยืนอยู่ข้างถนน โบกรถข้อย โบก ข้อยก็จอดปึ๊บโลด ข้อยถามว่าจะไปไหนครับ เพิ่นว่าไปอ่อนนุช เพิ่นว่า โอ้ ข้อยคิด หากผู้หญิงผู้นี้ข้อยเจอ ตอนนั้นข้อยขับแท็กซี่ ข้อยขับกลางคืน ข้อยเจอประมาณ 2 ทุ่ม หรือว่า 8 โมงแลง ตอนนั้นข้อยเปลี่ยนมาขับกลางคืน เพิ่นว่าไปอ่อนนุช เพิ่นว่า โอ้ ข้อยคิดในใจ แต่พระราม 7 ไปอ่อนนุชนี่มันบ่แม่นคาวไกลเด้ ไกลเด้ มันคนละฝั่งกันแหละ คนละทีปกันแหละ ข้อยเลยว่าไปครับ ไปเพิ่นก็ขึ้นรถนั่งหน้าข้อยโลดเด้ แล้วก็ลูกชาย อุ้มลูกชายนี่ ลูกชายเป็นตาฮักเลย ข้อยยังหยอกลูกลาว มาพอดีคนเลยถามว่าไปข้างล่างหรือไปข้างบนหมายถึงไปทางด่วนบ่หรือแล่นข้างล่าง เพิ่นว่าแล้วแต่พี่อีกเพิ่นว่า ไปข้างล่างก็ได้ พอไปข้างล่างก็ได้ปุ๊บเขาก็แล่นรถไปสักพักหนึ่งเราเริ่มคุยได้บาดมาสไตล์เดียวกันเลยแต่ว่าคนละคน พี่ช่วยอะไรหนูหน่อยได้ไหมวะสันช่วยอะไรอ่ะคนเลยว่า ตอนนี้หนูไม่มีตังค่านมลูกเลย พี่ช่วยไปเที่ยวกับหนูหน่อยได้ไหมวะสันหมายถึงชวนเขาโรงแรม คนเลยว่าไปเที่ยวยังไงอ่ะก็มีอะไรกับหนูเนี่ยแล้วก็พี่ให้ตังค์หนู500เพิ่นว่า ตอนนี้หนูไม่มีตังค์สักบาทเลยจะซื้อนมให้ลูกคนเนี้ยมึงนาลูกก็โอ้เป็นตะแพงนี่ พอก็ถามไลน์เนาะเขาก็เลยถามว่า เอาแล้วพ่อเด็กไปไหนอ่ะ เพิ่นเลยว่าอ๋อพ่อเด็กอ่ะ แบบว่า เพิ่นน่ะคบกับคนแก่นะความหมายเพิ่นบอกว่าเพิ่นคบกับคนแก่แล้วคนแก่มีเมียแล้วเป็นคนใต้คนภาคใต้เลย ว่า แบบว่าเพิ่นนี่คล้ายๆว่าไปเล่นเป็นเมียน้อยเรานะเป็นเมียน้อยเขาแล้วเขาบ่รับผิดชอบอิหยังต่างๆอะไรเพิ่นเว้าสู่ฟังเนาะหากผู้นี้นี่ บ่แม่นมิจฉาชีพในความคิดของข่อยเด้อ บ่แม่นมิจฉาชีพก็สิว่าบ่แม่นมิจฉาชีพแน่นี่พี่น้อง เราว่า ขอให้ข่อยนี่เข้าโรงแรมนำเรา และไปมีหยังกับเราและเราขอเงินข่อย500ข่อยเลยว่าโอ้ผมไม่เอาหรอกครับผมทำมาหากินตอนนี้ผมก็ทำงานอยู่ผมแบบ ตอนนี้ผมกำลังทำหน้าที่ทำงานอยู่ผมไม่ทำอย่างนั้นผมไม่ลอกลู่นอกทางครับจริงๆแล้วแหละ สองเคสที่ข่อยเล่ามานี่ข่อยเป็นโสดเด้ข่อยยังเป็นบ่าวเด้บ่ทันมีเมียเด้ แต่ว่าสาบานเรื่องจริงข่อยบ่เอาบ่เฮ็ดความหมาย มาเขาก็เลยว่า อ๋อไม่ครับผมไม่นี่ผมไม่ทำครับก็เลยว่า มาบาดนี้พอเราเว้าวนไปวนมาไปช่วยหน่อยได้ไหมหนูจริงๆแล้วข่อยก็บ่มีคือกันเงินข่อยใช้ฮักแลนรถได้200-300ในโตข่อยเนาะ ข่อยก็บ่มีเงินหากถึงว่ามีก็แม่นข่อยบ่ไปดอกความหมาย มาบัดนี้ข่อยเลยถามว่า เอาสรุปแล้วจะไปไหมอ่อนนุชข่อยเลยถามเขาเวียขึ้นนะบัดนี้ อ๋อถ้าเกิดพี่ไม่ไปกับหนูก็ ไม่ต้องไปก็ได้ค่ะและพี่จะคิดค่าแท็กซี่ไหมผมว่าคนเลยบอกอ๋อผมไม่คิดผมไม่คุยผมไม่คิดลูกเราโคตรหนาหักเลยหลังจากหาเรียเลยปุ๊บข่อยเลยควักตังค์ออกมา40 บาท ข่อยเลยว่าผมก็ไม่มีนะผมก็อยากจะช่วยนะผมให้คุณ40 บาทเอาไปซื้อขนมหรือว่าซื้ออะไรให้ลูกก็ได้ผมช่วยได้แค่นี้ผมก็ไม่มีเนี่ยผมให้ดูตังค์ผมมีตังค์อยู่200-300คนเลยว่าข่อยให้40 บาทความหมายข่อยก็ต้องใช้กระเซ้าเด้ เราบ่เอา ก็สิว่าบ่แม่นมิจฉาชีพเราบ่เอาเนาะ เราว่าอ๋อไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรหนูไม่เอาไม่เป็นไรหนูไม่อยากได้ตังค์พี่ฟรีๆเหมือนกันถ้าเกิดว่าพี่มีอะไรกับหนูและพี่ค่อยให้ตังค์หนูอันนั้นเราแลกเปลี่ยนกันหนูไม่ได้มาจากพี่แบบฟรีๆอย่างผมเราบอกประมาณนั้น ข้อยก็ยัดให้เท่าไรก็บาทคนเติมให้อีกบาทนี่สาบานเรื่องจริง คนเติมให้เราอีก60 บาทคนที่เป็น100 บาทเขาว่าทั้งนั้นพี่ให้100เลยกันถ้าเกิดเธอคิดว่ามัน น้อยเกินไปบ่เอากี่เราบ่เอาเพราะเราบ่เอาในนั้นเราก็ให้เขาจอดรถเขาก็จอดรถเราก็ลงไปโอ้ลูกเราเป็นตาหักเลย แม่ก็โคตรแบบว่าอวบข้าวงามหมดนะโคตรแบบ ผิวพรรณบ่แม่นผิวพรรณคนบ้านนอกอะแบบผิวดีโลด ผิวในเมืองโลด น่าจะเป็นคนมีเงิน แต่ว่าผิดพลาดอีหยังแนวใดข้อยบ่ฮู้ หรือว่าเป็นอีหยังข้อยก็บ่เข้าใจ ผู้นี้ข้อยเลยคิดว่าบ่แม่นมิจฉาชีพก่อนนะ ผู้เฒ่าๆ ทีแรกหั่น ถ้าเกิดว่าข้อยนี่ไปกับลาว และไปเข้าโรงแรม ข้อยย้านเด้ ยายนะหั่น ข้อยย้านว่าแม่นสิฮ้องกักคาโรงแรมเลย หรือว่าสิแนวใดแนวหนึ่ง แบบว่าแม่นมิจฉาชีพแล้วนะยายนะ ตามข้อยคิดนะ ถ้าเกิดว่าข้อยไปกับลาวนี่ ข้อยย้านฮ้องคาโรงแรมว่าข้อยสิพาไปข่มขืนนั่นอันนี้นี่ อันนี้ก็ถือว่าถ้าเกิดว่ามีพี่น้องทางอีสานเนาะ หรือว่าขับแท็กซี่อยู่กรุงเทพฯ ก็ถือว่าเตือนภัยได้คือกัน เรื่องจริงข้อยก็โชเฟอร์แท็กซี่เก่า เว้าง่ายอาชีพขับแท็กซี่เก่า ข้อยก็ขับแท็กซี่นี่ทั้งกลางเว็นกลางคืนก็หลายปี ความหมายเนาะ ก็เรื่องจริง แล้วบัดนี้หลังจากหั้นข้อยมาฟังหมู่เว้านี่ก็มีคือกัน ผู้พ้อคือข้อย แต่ละเคสบ่คือกันเนาะ แต่ละเคสบ่คือกัน บัดนี้ข้อยก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง บัดนี้ข้อยสิแถมอีกเรื่องหนึ่ง เรื่องนี้ก็ถือว่าฮู้เท่าบ่ถึงการณ์ หมายถึงสิเล่าสู่ฟังซื่อๆ เนาะ ข้อยขับแท็กซี่ ก็กระเทินได้เล่าเรื่องขับแท็กซี่ ก็สิเล่าเรื่องขับแท็กซี่ ข้อยขับแท็กซี่ บาดนี้มันมีพี่น้องของเมียข้อย คนไทยฮะ บอกให้ข้อยไปเอาฮับเอาคนให้ เป็นคนลาว คนลาวแหละ คนต่างด้าวเฮานี่ ประมาณสี่คน ข้อยก็เอาขึ้นรถข้อย ข้อยไปฮับมาตั้งแต่ตอกหม้อเนาะ ไปฮับมาแต่ตอกหม้อ ข้อยก็แล่นมาใส่วงเวียนใหญ่ ข้ามสะพานปิ่นเกล้ามาแล่นถนนบรมราชชนนี สิมาเข้าสาย 1 เนาะ สิมาเข้าสาย 1 เพราะว่าสิมาเพชรเกษมซอย 58 เด้ ผู้ที่ตำรวจตั้งด่านอยู่ เลยสายใต้มาจักหน่อย ตำรวจตั้งด่านอยู่ว่า โอ้ย ข้อยเห็นด่าน ข้อยแหกด่านเลย ข้อยแหกด่านไปเลย พอแหกด่านตำรวจไล่ข้อยบัดนี้ ตำรวจไล่ข้อย ไล่ไป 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 พอไล่ไปบัดนี้ตำรวจจับข้อยได้ ตำรวจมอไซค์สองคัน รถมันติดเด้ ถนนบรมราชชนนีเนาะ ตำรวจจับข้อยได้ พอจับข้อยได้ โอ้ ข้อยคิดในใจข้อยตายคัก ของข้อยก็เป็นคนลาวนะ สุดท้ายแล้วมันเอาข้อยลงเนาะ มันเอาเข้าปั๊มน้ำมันร้างเนาะ ปั๊มน้ำมันห้าง มันเอาข้อยลงไปหาปุ๊บ ข้อยจะกราบตีนมันพุ้น อยากให้มันปล่อยข้อย ข้อยบ่จักเด้ ที่จริงแล้วแหละ หลังจากมันนั่นแหละปุ๊บ มันฮ้ายข้อยว่า ทำไมมึงไม่จอดรถ ก็ไม่รู้ มึงเป็นต่างด้าว ทำไมมึงไม่จอด เขาไม่ได้จับมึง มันว่า เขาจะจับต่างด้าว แล้วทำไมมึงไม่จอด นี่มึงสมรู้ร่วมคิดเหรอ เป็นไรเนี่ย มันบอกเลย ข้อยนบมือ ข้อยกราบตีนมันทีแรก ข้อยอยากให้มันปล่อย ข้อยย้านมันจับข้อย สุดท้ายแล้วข้อยก็แล่นรถมื้อนั้นได้เงิน 600 ข้อยให้มันจนเบิด ดีใจแฮงว่ามันบ่จับข้อย ที่จริงแล้วหั่น ถ้าเกิดในแท็กซี่นี่ ขับแท็กซี่อยู่ภายในกรุงเทพฯ นี่ เจ้าหน้าที่บ่มีสิทธิ์จับเฮา เพราะว่าเฮามันเป็นรถสาธารณะ ถ้าเกิดเขาโบกมีต่างด้าวหรือว่ามีหยังก็แล้วแต่ แต่จับผู้โดยสารไปแล้วก็แล้ว ข้อยบ่ฮู้ ฟังแต่ว่าเห็นด่านเนาะ ก็ตอนนั้นข้อยก็ขับ ก็ใหม่ ยังขับใหม่ๆ เนี่ย แล่นไปแหกด่านมันไล่ พอมันไล่ปุ๊บเข้าไป โอ้ ข้อยจนก้มกราบตีนมัน ฟังแต่ว่า ว่าปล่อยผมได้ไหม ปล่อยผมได้ จักแม่นข้อยมีภาระหยังแหละตอนนั้น แบบว่าข้อยบ่อยากกลับบ้าน แบบว่าบ่อยากถืกจับส่งกลับหั้นนะ ความหมาย จักแม่นข้อยมีปัญหาหยังแหละทางบ้านนี่ตอนนั้น ข้อยบอกง่ายว่าข้อยหนีคดีทางบ้านนี่ตอนนั้น ข้อยย้านมันจับส่งโรงพัก แล้วย้านมันส่งมาบ้าน ความหมาย ข้อยมีคดีทางบ้านตอนนั้น โอ้ จนกราบตีนมันเนาะ เอาเงินให้มันจนมันสุดท้ายแล้ว เมืออู่ ข้อยไปเว้าสู่หมู่ฟังว่า ไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งกูไปขับรถเจอไอ้ต่างด้าวโบกรถ ไอ้ตำรวจไล่ แม่งกูเสียตังค์ให้มันตั้ง 600 กูกราบตีนมันด้วย ข้อยบอกเว้าในหมู่เขาที่ บอกมึงมันควาย บอกเราขับรถสาธารณะในแท็กซี่ มันไม่มีสิทธิ์จับเรา บอกถ้าเกิดออกต่างจังหวัดใช่ มันจับเราได้ หมู่เลยบอกหั้นนะ กะสิประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าแชร์ประสบการณ์ครั้งหนึ่ง เพื่อความบันเทิงสู่ฟัง ที่จริงแล้วเรื่องขับแท็กซี่นี่ เคสนี่ก็ยังมีหลายอยู่เนาะ หากแต่ว่าข้อยก็สิจื่อเอาเป็นเรื่องบางตอนมาเล่าสู่พี่สู่น้องฟังเนาะ ก็สิประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะ สุดท้ายนี่ก็คอมเมนต์มาบอกให้เด้อพี่น้องว่าแลกเปลี่ยนความคิดกันเนาะ ว่าเป็นจั่งใดเรื่องราว พอฟังอยู่บ่ หรือว่าบ่เป็นตาฟังบ่ หรือว่าจั่งใด คอมเมนต์มาบอกเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเกิดว่าอยากฟัง เดี๋ยวสิหาเรื่องมาเล่าสู่ฟังเอง สาวบ้านข้อยเล่าเป็นประสบการณ์ชีวิตจริงในโตข้อยเนาะ ก็สิประมาณนี้ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบใจ FC ทุกคนที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเด้อพี่น้อง พวกนี้ก็ต่อยหมากยางอยู่ทางหลังนี่ มีบ่หมากสุกฮะ ฮะ เอาลงมากินนำกันด้วย เอาพี่น้อง ขอขอบใจ สบายดี บ๊ายบาย เดี๋ยวมื้อหน้าสิมาเล่าสู่ฟังอีก ถ้าเกิดอยากฟังคอมเมนต์มาว่าฟังต่อสิ <laughs>